บริษัทจากจีนก็คือ China Railway Number 10 เอาคลิปภาพการก่อสร้างโครงการนี้
ค่ะ
อย่างเท่เลย
โอ้ตอนเปิดตัวใช่ไหมคะ
นี่ตีคู่กันเลยเห็นชัดเลย
อืม
เปิดตัวอย่างหล่อท่านผู้ชมครับบอกนี่คือความภาคภูมิใจและเปิดตัวบนแพลตฟอร์มออนไลน์ของตัวเองทุกแพลตฟอร์ม
ค่ะ
แล้วเรียกว่าอะไรรู้ไหมถ้าแปลเป็นไทยแล้วเนี่ยข้อความที่ขึ้นเป็นจีนเนี่ยก็คือนี่คือนามบัตรใบแรกของบริษัทในประเทศไทย
อืม อืม
แล้วก็แสดงศักยภาพของวิศวกรรมจีนในตลาดต่างประเทศ
อ้าว
เป็นยังไง
มีตึกอื่นอีกไหมคะ
<laughs> เสียวเลยนะ
นอกจากตึกเนี้ยมีตึกอื่นอีกไหม ค่ะ
เอาละท่านผู้ชมครับเห็นบอกว่าหลังเกิดเหตุการณ์ตึกถล่มไอ้ข้อความทั้งหลายที่ภาคภูมิใจในผลงานของตัวเองไม่ว่าจะเป็นคลิปไม่ว่าจะเป็นภาพและถือป้ายเห็นไหมคุณผู้ชม
อืม
ลบออกไปแล้ว
อ้าว
ลบทำไมอ่ะ
เกลี้ยงเลยเหรอ
ลบเกลี้ยงเลย
ค่ะ
ไม่เหลือร่องรอย